ครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็พบกับครูณเด่นอีกแล้วนะครับกับ aksononlearn นั่นเองครับผมวันนี้มาเจอครูณเด่นในส่วนของคณิตศาสตร์ป .2 นะครับซึ่งครั้งที่แล้วนะฮะครูณเด่นสอนในส่วนของการทบทวนแบบฝึกหัดไปให้นักเรียนทุกคนแล้วเนาะดังนั้นครูย้ำไปแล้วว่าฝากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยไปฝึกทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมของอะไรครับใช้หนังสือของอักษรเจริญทัศน์ป .2 เล่มที่ 2 นั่นเองครับผมทีนี้ครั้งนี้ครับก็จะมาขึ้นเรื่องของการคูณจำนวนที่มี1หลักกับจำนวนที่มี1หลักนั่นเองครับผมโอเคนะฮะดังนั้นตรงนี้ฮะมาดูโอเคนะ มาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะฮะของตรงนี้นะข้อที่1ครับดังนั้นข้อนี้ครูขอแบ่งก่อนนะฮะเป็นแบบนี้โอเคนะส่วนที่1นะฮะแล้วก็มีส่วนที่2แล้วก็3นั่นเองแบ่งเป็น3ส่วนนะฮะอันนี้ใช้คู่มือของแบบฝึกหัดของอักษรเจริญทัศน์ได้เลยนะครับควบคู่ไปพร้อมกันดังนั้นถ้าพร้อมแล้วนักเรียนพร้อมไหมเอ่ยข้างหลังครับพร้อมไหมพร้อมเนาะถ้าพร้อมแล้วมาดูไปพร้อมครูครับผมมาดูฮะ ข้อที่1ครับเขาบอกว่าพิจารณารูปต่อไปนี้ครับแล้วเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณครับผมโอเคนะการคูณนะพร้อมทั้งเขียนแสดงบนเส้นจำนวนซึ่งอันนี้ต่อจากครั้งที่แล้วเลยจำได้ไหมฮะที่ครูเรียนสอนไปโอเคนะดังนั้นใครจำได้แล้วมาดูตรงนี้พร้อมกันครับกับครู ทบทวนให้เล็กๆน้อยๆก่อนโอเคนะการคูณครับครูบอกไปแล้วครั้งก่อนว่าเราจะเขียนอยู่ในรูปการคูณได้เมื่อ จำนวนที่มาบวกกันนั้นต้องเป็นค่าเท่ากันถูกไหมฮะ เช่น4บวกกันแบบนี้ครับ3ตัวโอเคนะฮะครูจะเขียนเป็นการคูณได้ไหมเอ่ยเขียนได้ครับ4บวก4บวกกัน3ตัวได้12ครับถ้าครูเขียนเป็นการคูณครับนักเรียนตอบครูครับ4เท่ากันหมดเลยมีกี่กลุ่ม3กลุ่มครับดันเขียนเป็น3คูณกับแต่ละกลุ่มเป็น4ครับได้12เช่นเดียวกันโอเคนะดันทวนอีกทีหนึ่งจะเขียนการคูณได้ผลบวกแต่ละกลุ่มต้องเป็นเลขเดียวกันทั้งหมดโอเคนะครับโอเคนะดังนั้นถ้านักเรียนพร้อมแล้วใครพร้อมยกมือขึ้นครับนี่ข้างหลังโอ้โหพร้อมสุดฤทธิ์นะฮะมาดูครับดังนั้นเริ่มกันที่ข้อที่1ครับผมมาดูฮะ ข้อนี้เป็นเทียนนะฮะนี่เข้ากับเทศกาลเลยเข้าพรรษานะแต่นี่เป็นเทียนแบบเล็กๆหน่อยโอเคนะมาดูครับเป็นเทียนโอเคเนาะมาดูข้อที่1ครับสังเกตครับแบ่งได้กี่กลุ่มครับนับ1 2 3 4 5 6 7ครบยังครับนี่บางคนบอกครบแล้วค่ะห้ามเลิกนะไม่ได้นะคนบอกครบแล้วห้ามเลิกไม่ใช่นะ โอเคนะมาดูครับเดินมีกี่กลุ่มครับมี7กลุ่มนั่นเองโอเคนะเขาถามว่าเขียนเป็นการคูณได้เท่าไหร่ครับดังนั้นมี7กลุ่มนะฮะก็เขียนเป็น7คูณกับแต่ละกลุ่มนับครับ1กลุ่มคือ1วงตรงนี้พอนะ1วงตรงนี้มีเทียนอยู่กี่อันครับ1อันนั่นเองดังนั้นก็จะได้ว่า7คูณกับเท่าไหร่ครับ7คูณ1โอเคนะก่อนครูจะเขียนตรงนี้ไปดูเส้นจำนวนพร้อมครูเลยครับผม ดังนั้นเราเขียนทีละกลุ่มครับ กลุ่ม1มีเทียนอยู่กี่อัน1อันนี่2ครับมีอีก1อันก็บวกไปครับต่อไปบวกทีละ1เป็น4ครับเป็น5เป็น6กี่กลุ่มละ6กลุ่มละบวกอีกกลุ่มสุดท้ายครับไปเจอที่เลขอะไรพอดีเลข7ครับ ดังนั้นนักเรียนทราบแล้วว่ามันไปถึงเลขสุดท้ายคือเลข7แสดงว่านักเรียนตอบครูได้แล้วว่า7คูณ1มีค่าเท่ากับ7นั่นเองครับผมโอเคนะหรือตรงนี้ครูขอขยายความให้นิดนึง ใครยังคูณเลขไม่เป็นนะฮะ7คูณ1หมายความว่านักเรียนก็มี1บวกกันทั้งหมดกี่ตัวครับ7ตัวนั่นเอง โอเคนะนักเรียนก็บวกเลขมาครับ1บวกกันทั้งหมด7ตัวก็ได้7นั่นเองครับซึ่งมีค่าเท่ากันไหมเท่ากันนั่นเองโอเคนะหรือนักเรียนจะดูบนเส้นจำนวนตรงนี้ก็ได้หรือจะเขียนเป็นการคูณก็ได้โอเคนะครับตอนนี้ได้ทั้งหมดเลยโอเคนะเข้าใจไหมเอ่ยข้างหลังครับนี่ข้างหน้าครับโอ้ สุดยอดครับเข้าใจเนาะงั้นขอไปต่อข้อที่2ครับผมมาดูครับข้อนี้ ข้อที่2ครับบอกว่า นี่ค่อยเป็นไฟฉายครับนี่ไฟฉายมาดูครับให้มากี่กลุ่มครับนักเรียนไหนแอบกระซิบครูสิ นี่บางคนลุกมาวิ่งมาวิ่งมาครับวิ่งมานี่มีอยู่2กลุ่มนะฮะนี่บางคนวิ่งมาแล้วนะตอบครูแล้วมี2กลุ่มครับนับครับทีนี้ ว่าใน1กลุ่มนั้นน่ะมันมีไฟฉายอยู่ทั้งหมดกี่อันนับครับ1เดี๋ยวนักเรียนไม่เห็นนะขอเขียนเป็นสีตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8และ9ครับ ดังนั้นใน1กลุ่มมีไฟฉายอยู่ทั้งหมด9อันนะฮะโอเคนะดังนั้นนักเรียนนับกลุ่มที่2ครับ1 2 3 4 5 6 7 8และ9ซึ่งครูเคยบอกไปแล้วเราจะเขียนเป็นการคูณได้แต่ละกลุ่มต้องมีจำนวนเท่ากันซึ่งข้อนี้เป็น9กับ9เท่ากันครับโอเคนะดังนั้นเขียนการคูณได้ไหมเอ่ย แน่นอนว่าต้องได้ครับสุดยอดมากดังนั้นมาดูครับ ข้อนี้เขียนเป็นอยู่ในรูปการคูณก็คือมีกี่กลุ่มครับ2กลุ่มนั่นเองเอาเลข2มาก่อนครับคูณกับใน1กลุ่มเมื่อกี้นับเลยครับมีไฟฉายทั้งหมดกี่อันเอ่ย9อันจ้านี่นักเรียนตอบครูมาแล้วเรียน9คูณ2คือ2โทษคือ9บวกกัน2ตัวนะครับจะได้เท่าไหร่18นั่นเองหรือใครจะไปวาดเส้นจำนวนก่อนก็ได้ครับมาดูกันเลยครับผม ย้ำอีกทีหนึ่งนักเรียนคนไหนลืมครูย้ำเลยว่าเส้นจำนวนให้วาดทีละกลุ่มครับผมโอเคนะมาดูกลุ่มแรกมีกี่อันครับ9อันเนื่องจาก0บวกไป9ต้องเป็นเลขอะไรครับนี่ บวกไปครับบวกไปฟึบนี่เป็นเลข9เลยโอ้โหค่อนข้างห่างนะห่างกันแต่ไม่ห่างไกลนะนี่ social distancing นะช่วงนี้นะน้องๆนักเรียนคนไหนไปเรียนอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยโอเคนะฮะคนไหนยังไม่ไปโรงเรียนเรียนกับครูณเด่นออนไลน์แบบนี้ก่อนนะครับกับโครงการดีๆของอักษรเจริญทัศน์นั่นเองครับดังกลุ่ม1เลข9ไปแล้วกลุ่มที่2ครับบวกอีกเท่าไหร่อีก9อันครับดัน9บวกอีก9เป็นเท่าไหร่ครับ ไปจบที่เลขเท่าไหร่เอ่ยฟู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 นี่ตรงนี้เลยฮะ18นี่ นั้นไปเจอเลข18โอเคนะฮะซึ่งครูบอกแล้วว่าไม่ว่านักเรียนจะเขียนเป็นการคูณการบวกหรือเส้นจำนวนคำตอบต้องเท่ากันครับผมโอเคนะผ่านไปแล้ว2ข้อปิ้งเป็นไงฮะได้ไหมได้เนอะโอเคนะถ้าได้แล้วขอข้อที่3ข้อนี้ครูจะเริ่มให้นักเรียนเนี่ยทำอ่ะควรเวลานักเรียนทำก่อนครับไหนใครทำมาแล้วบ้างควรเวลาทำ10วิครับนับนี่10วิครับเร็วเขียนก่อนเขียนก่อนนับเลยฮะมีกี่กลุ่มเอ่ยโอเคนะคนไหนไม่ทันสามารถถามครูได้คนไหนทันแล้วทำเลยฮะโอเคนะคนไหนเพื่อนคนไหนไม่ได้ นักเรียนไปสอนเพื่อนด้วยโอเคนะ มาดูครับข้อที่3นะไหนใครได้คำตอบแล้วยกมือครับเมื่อกี้ ข้างหลังครับไม่มีใครยกข้างหน้าโอ้ยกเต็มเลยนะมาดูฮะข้อที่3ครับนับก่อนมีกี่กลุ่มครับ1 2 3และ4กลุ่มครับผมดังนั้นอันนี้มีอยู่4กลุ่มถ้าครูเดาไม่ผิดนะจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะตะเกียงตะเกียงถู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 จะมียักษ์ออกมาไม่มีนะ <laughs> ไม่มีออกมานะโอเคนะดังนั้นนับครับซึ่งนักเรียนสังเกตว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมันจะมีตะเกียงเท่าไหร่เท่ากันหมดเลยนับครับมีตะเกียงกี่อัน1 2 3 4ครูนับให้ดู1กลุ่มก็พอนะฮะดังนั้นกลุ่ม1มีตะเกียงอยู่4อันครับกลุ่มที่2ก็มี4อันกลุ่มที่3ก็มี4อันและกลุ่มที่4ก็มีอยู่4อันนั่นเองครับโอเคนะดังนั้นตอนนี้ทราบแล้วว่า จำนวนแต่ละกลุ่มมันเท่ากันหมดเลยคือ4ครับดังนั้นเขียนเป็นการคูณได้คือมีอยู่กี่กลุ่มครับ4กลุ่ม แต่ละกลุ่มมีอยู่กี่อันครับ4อัน ดังนั้น4คูณ4ตอบครูชื่นใจครับ4บวกกัน4ตัวเป็น10อะไรครับ10อะไรเร็วโอ้16ครับเก่งมากนี่โอเคนะฮะดังนั้นไหนขอวาดเส้นจำนวนให้ครูดูหน่อยครับเป็นลักษณะยังไงครับ โอเคนะมันจะเพิ่มทีละอะไรเพิ่มทีละ4นั่นเองวาดครับ0ก็ต้องไป4ครับต่อไป4ก็ต้องไปเท่าไหร่ครับไป8ครับเพิ่มอีก4เป็น12นั่นเองครับสุดท้ายครับน้อง12เพิ่มอีก4เป็น16นั่นเองครับจบที่เลขนี้สวยงามมากครับโอเคนะฮะนั้นตอนนี้นักเรียนทราบแล้วว่า4คูณ4ของเรามีค่าเท่ากับ 16 หน้าที่ 3 จบไปแล้วนะฮะตอนนี้นะครับมาต่อกันเลยกับข้อที่ 2 ครับนักเรียนทุกคนมาดูฮะข้อนี้ครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยวงล้อมรอบรูปนะครับด้านขวามือนะฮะให้มีจำนวนเท่ากับรูปด้านซ้ายตรงนี้ไฮไลท์นิดนึงครับจำนวนต้องเท่ากับรูปด้านซ้ายนะครับโอเคนะดังนั้นนักเรียนไปนับก่อนครับว่ารูปด้านซ้ายเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดกี่รูปดังนั้นอ่ะนักเรียนมาดูครับข้อนี้ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มนะครูจะเขียนอยู่รูปการคูณแล้วนะครับมาดูครับดังนั้นอันนี้แบ่งได้ทั้งหมด1กลุ่ม2กลุ่มและ3กลุ่มนั่นเองครับแล้วนักเรียนตอบครูครับการคูณครับเอาจำนวนกลุ่มมาก่อนคือ3ครับมี3กลุ่มเนาะ ทีนักเรียนก็ไปนับครับว่าในกลุ่มนั้นมีดาวอยู่ทั้งหมดกี่ดวงนับครับ1 2 3 4และ5มีดาวอยู่ทั้งหมด5ดวงครับซึ่งครูย้ำก่อนนะฮะว่าทุกกลุ่มของนักเรียนเนี่ยดาวต้องเท่ากันทุกดวงนะฮะดังนั้นกลุ่ม2ก็มีอยู่5ดวงและกลุ่ม3ก็มีอยู่5ดวงเท่ากันหมดเลยครับดังนั้นนักเรียนจะเขียนการคูณได้ว่า3คูณอยู่กับเท่าไหร่ครับ1กลุ่มมีดาวอยู่5ดวงดังนั้น3คูณกับ5ก็คือจับ5บวกกันทั้งหมด3ตัวได้15นั่นเองครับโอเคนะ ทีนักเรียนก็ต้องไปวงทางขวามือนะครับวงฝั่งเนี้ยให้มันมีดาวอยู่กี่ดวงครับ15ดวงเท่ากับด้านซ้ายโดยเขามีเงื่อนไขนิดนึงครับนักเรียนมาดูตรงนี้ครับโดยเขาบอกว่า ตรงนี้นะฮะ โดยเขาบอกว่าให้ทั้งจำนวนกลุ่มครับจำนวนกลุ่มครับและจำนวนสมาชิกในกลุ่มเนี่ยแตกต่างจากรูปด้านซ้ายก็คือจำนวนกลุ่มห้ามเท่าเดิมก็คือพูดง่ายๆ ด้านซ้ายมือมีกี่กลุ่ม3กลุ่มด้านขวามือต้องห้ามมี3กลุ่มนะฮะโอเคนะและจำนวนสมาชิกแต่ละกลุ่มก็ต้องไม่เท่ากันโอเคนะดังนั้นครับตรงนี้15อ่ะถ้าครูจะแบ่งใหม่ครูจะแบ่งได้ว่าอะไรบ้างครับโอเคนะเดี๋ยวถ้าครูแบ่งครับตรงนี้ชึบ นี่1กลุ่มกลุ่มละกี่ดวงครับ3ดวง2กลุ่มครับ3กลุ่ม4กลุ่มและก็5กลุ่มโอเคนะซึ่งนักเรียนจะได้ว่าอันนี้แบ่งเป็นกี่กลุ่ม1 2 3 4 และก็5ตอนนี้จะได้ทั้งหมดคือ5กลุ่มนะครับดังนั้นได้5คูณกับแต่ละกลุ่มมีดาวกี่ดวงนับครับ1 2 และ3ซึ่งเท่ากันทุกกลุ่มไหมเท่ากันทุกกลุ่มครับแต่นักเรียนเขียนเป็นการคูณได้ว่าอะไรนะในกระซิบพูดเลยติ๊กต็อกครับเร็ว5คูณกับ3ครับเก่งมากดังนั้น5คูณ3เท่ากับเท่าไหร่ครับ15เท่ากันซึ่งไปดูครับ ซ้ายกับขวาเท่ากันหรือยังเท่ากันแล้วครับนักเรียนโอเคนะซึ่งครูอธิบายเพิ่ม ด้านซ้ายมือเนี่ยมีอยู่กี่กลุ่ม มีอยู่3กลุ่มแต่ด้านขวามือของนักเรียนมีอยู่กี่กลุ่ม5กลุ่มครับดังนั้นจำนวนกลุ่มเท่าไหมไม่เท่าทีนี้ไปดูจำนวนสมาชิกในกลุ่มครับ อันนี้ใน1กลุ่มมีอยู่5ดวงอันนี้ใน1กลุ่มมีอยู่3ดวงนักเรียนจะเห็นอะไรละฝั่งนี้คือ3คูณ5เท่ากับ15ฝั่งนี้คือ5คูณ3เท่ากับ15ครับโอเคนะครูยังไม่บอกอะไรนะให้สังเกตก่อนเอ้ยบางคนบอกเอ๊ะเอ๊ะเริ่มมีเอ๊ะนะครับโอเคนะเดี๋ยวเริ่มคิดก่อนไปต่อข้อที่2ครับผมมาดูข้อนี้ครับ ข้อนี้ฮะนักเรียนครับเขาให้ ดวงอาทิตย์มามีอยู่กี่กลุ่มครับนับก่อนเลยนับก่อนเลย1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่มและ4กลุ่มดังเขียนเป็นการคูณได้คือ4คูณกับใน1กลุ่มนับครับมีกี่ดวง1 2และ3ครับ3ดวง ดังนั้นถ้านักเรียนเอาตรงนี้ไปเขียนเป็นการคูณครับจะได้ว่า4คูณกับอะไรนะคูณกับ3ครับเก่งมากดังนั้น4คูณ3ได้เท่าไหร่เอ่ยจับบวกกันครับนับทั้งหมดได้12ดวงนั่นเอง นั้นจะมีดวงอาทิตย์อยู่ทั้งหมด12ดวงนะฮะโอเคนะ ทีนี้นักเรียนครับนักเรียนจะต้องทำทางขวามือเนี่ยให้มันมี12ดวงเหมือนกันแต่ จำนวนกลุ่มห้ามเป็นกี่กลุ่มห้ามเป็น4กลุ่มเพราะเขาบอกว่าห้ามเท่ากันดังนั้นครูแบ่งแบบนี้ได้ไหมมาดูครับ1กลุ่มครับนี่2กลุ่มครับ3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่มและ6กลุ่มครูแบ่งแบบนี้ได้ไหมไหนลองนับสิครับ โอเคนะ กลุ่มหนึ่งมันมีกี่อันมีดวงอาทิตย์กี่อัน2อันครับมีทั้งหมดกี่กลุ่ม6กลุ่มนะนับครับ1 2 3 4 5และ6ดังนั้นมีอยู่6กลุ่มครับครูจะเขียนเป็นการคูณได้ว่า6คูณกับ1กลุ่มมีดวงอาทิตย์อยู่2ดวงนั่นเองดังนั้น6คูณ2เป็น12นั่นเองครับผมโอเคนะนักเรียนน่าจะได้เนาะถามว่าทางขวามือทีนี้ถามเพิ่มเติมนิดนึงครับนักเรียนตอบครูหน่อยฮะไหนคนไหนอยากตอบครูถามว่าถ้าครูไม่แบ่งเป็น6กลุ่มครูแบ่งเป็นอย่างอื่นได้ไหมเอ่ยติ๊กตอกไหนข้างหลังครับนี่โอ้โหข้างหลังสุดยอดมาก ยกมือพร้อมตอบมากนะฮะหลายคนตอบมาแล้วว่าถ้าไม่แบ่งเป็น6กลุ่มสามารถแบ่งเป็นกี่กลุ่มได้ครับ ไหนอันนี้6คูณ2เป็น12แล้วนะถ้าครูไม่แบ่ง6กลุ่มครับไหนนักเรียนลองช่วยกันคิดครับ ครูแบ่งเป็นกี่กลุ่มได้แบ่งเป็น3กลุ่มได้ไหมเอ่ย ได้ครับเก่งมากนะใครตอบเมื่อกี้โอ้โหเอารางวัลไปฮะนี่ โอเคนะรางวัลคืออะไรไม่รู้นะโอเคนะดังนั้นถ้าครูไม่แบ่งเป็น4กลุ่มครูจะแบ่งเป็น3กลุ่มได้ไหมได้ แบบนี้ได้ไหมครับ ได้ครับดังนั้นสังเกตนะฮะอันนี้นับ1กลุ่มครับ2กลุ่มและ3กลุ่มครับผมดังนั้นอันนี้จะแบ่งได้ทั้งหมด3กลุ่มซึ่งแต่ละกลุ่มมีดวงอาทิตย์กี่ดวงครับนับ1 2 3และ4ครับดังนั้น3คูณ4ก็จะเป็น12เช่นเดียวกันซึ่งครูนักเรียนลองสังเกตนะครับฝั่งนี้4คูณ3ได้12ฝั่งนี้เป็น3คูณ4ได้12เท่ากันไหมเอ่ยเท่ากันครับโอเคนะน่าจะได้เนาะแล้วนักเรียนจะแบ่งยังไงก็ได้ครับใครจะแบ่งเป็น2กับ6 4กับ3ก็ได้โอเคนะฮะ ดังนั้นข้อที่2ไหนใครมีปัญหาหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมเอ่ยข้างหลังไม่มีเนาะถ้าไม่มีขอข้อสุดท้ายครับนักเรียนทุกคนมาดู ข้อที่3ครับมาดูครับ ข้อนี้ฮะเขาบอกว่าให้เติมผลคูณครับลงในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเองตรงนี้นะโอเคนะมีอยู่ทั้งหมดกี่ข้อครับ ฝั่งนี้เป็น1ถึง5และฝั่งนี้เป็น6ถึง10ดังนั้นมีอยู่ทั้งหมด10ข้อครับนักเรียนคูณครับโอเคนะทีนี้ย้อนก่อนย้อนกลับไปดู ถ้าครูเขียนเป็น2คูณ4ครับนี่2คูณ4โอเคนะ ครูจะเขียนเป็นการบวกได้ยังไงครับการบวกก็คือมีอยู่กี่กลุ่ม2กลุ่มครับกลุ่มหนึ่งมีอยู่4ก็เขียนเป็น4บวกกับ4ครับโอเคนะ ไม่งงเนาะดังนั้นแบบนี้ครับอ่ะข้อแรกครูขอเขียนช้าๆให้ดูก่อน ดังนั้นข้อนี้จะแบ่งได้กี่กลุ่ม3กลุ่มครับ1กลุ่มมีเท่าไหร่9ครับผมดังนั้นนักเรียนเขียนเป็นการบวกได้9บวกกันกี่ตัวครับ3ตัวครับตอบครูชื่นใจหน่อย9บวกกัน3ตัวได้27ดังนั้น3คูณ9ก็มีค่าเท่ากับ27นั่นเองเห็นยัง ดังนั้นนักเรียนเข้าใจการบวกกับการคูณหรือยังครับโอเคนะเราเปลี่ยนจากการบวกที่เราจะเขียนเยอะๆเนี่ยให้มันเขียนน้อยลงโดยเขียนเป็นการคูณนั่นเองครับผมโอเคนะดังนั้นครูทำให้ดูละเอียดอีกหนึ่งข้อครับข้อที่2มาดูครับ ข้อ2บอกว่า8คูณ4ครับ8คูณ4นักเรียนลองตอบครูสิครับว่าข้อนี้เขียนเป็นได้ทั้งหมดกี่กลุ่ม8กลุ่มนั่นเองแต่ละกลุ่มมีเลข4ครับดังนั้นครูจะเขียนได้ทั้งหมดก็คือ4บวกกันทั้งหมดกี่ตัวครับ8ตัวนั่นเอง5 6 7และ8ครับ ชึบตรงนี้นะฮะ ดังนั้นครูจับ4บวกกันทั้งหมด8ตัวครับโอเคนะฮะดังนั้นนักเรียนบวกให้ครูครับ4บวกกัน8ตัวได้32นั่นเองครับผมโอเคนะฮะตรงนี้นะดังนั้นข้อที่2 8คูณ4ก็จะมีค่าเท่ากับ32นั่นเองครับผมโอเคนะฮะ ดังนั้นนักเรียนเห็นแล้วถูกไหมฮะว่าเราสามารถเขียนการคูณเนี่ยอยู่ในรูปการบวกได้แล้วนักเรียนก็สามารถหาค่าของมันได้ง่ายดายเลยใช่ไหมครับโอเคนะดังนั้นข้อที่3เป็นต้นไปครูจะไม่เขียนการบวกให้ดูแล้วนะครูจะเริ่มถามนักเรียนคนไหนตอบได้ช่วยครูตอบครับยกมือสูงๆเลยครับผมโอเคนะมาดูข้อที่3ครับ โอเคนะอ่ะตรงนี้ครูไม่ลบนะฮะ27เนาะอันแรกทีนี้มาดูครับข้อที่3ตอบครูครับ9คูณ6แบ่งได้กี่กลุ่ม9กลุ่มครับกลุ่มละ กลุ่มละ6คนถูกต้องกลุ่มละ6นะฮะโอเคนะดังนั้น9 6 9บวกกันโทษนะครับ9กลุ่มนะ6บวกกันทั้งหมด9กลุ่มจะได้อะไรครับ54นั่นเองครูไม่ต้องเขียนการบวกให้ดูนะครับฝึกทำเองเนาะขอข้อที่4ครับแบ่งได้กี่กลุ่ม7กลุ่มครับกลุ่มละ5ดังนั้น7 5เป็น35นั่นเอง โอเคนะฮะบวกกันทั้งหมด7กลุ่มเนาะไปต่อข้อที่5ครับนักเรียนโอเคนะ มีอยู่กี่กลุ่มเอ่ยไหนตอบครูครับ5หรือ8คนเก่งแล้วต้องตอบได้ครับในข้างหลังชูมือสูงๆนี่คนนี้ครับตอบครูหน่อยมีกี่กลุ่มครับ5กลุ่มโอ้โหสุดยอดครับดังนั้นตรงนี้มีอยู่5กลุ่มครับแล้วก็แต่ละกลุ่มเป็นเลข8นั้นจับ8บวกกันทั้งหมด5ตัวครับจะได้40นั่นเองครับ ฟลิปฟลับนี่ โอเคนะฮะนี่มาดูเหลือ5ข้อสุดท้ายครับครูให้เวลานักเรียนข้อละ1นาทีทันไหมเอ่ยติ๊กตอกครับทันไหม น่าจะทันนะโอเคนะข้อละ1นาทีครับเดี๋ยวครูเริ่มจับเวลาเลยนะปิ้งหมดเวลาแล้วอ๋อเดี๋ยวโอ้ยังไม่ได้เริ่มเลยค่ะครูอ๋อ รีบทำเลยนะจังหวะที่ครูกำลังโมโมอยู่นะฮะนักเรียนทำเลยนะแล้วไหนใครเสร็จแล้วยกมือให้ครูหน่อยครับข้อ6ถึงข้อ10นะฮะเดี๋ยวครูเฉลยให้ดู ไหนใครเสร็จแล้วไหนข้างหลังยกมือเกลียวกราวอ๋อไม่ได้เสร็จถูกไหมเพื่อนแกล้งไม่ใช่นะโอเคนะงั้นใครเสร็จแล้วครับข้างหน้าเสร็จยังข้างหน้าบอกเสร็จแล้วค่ะข้างหลัง นี่ข้างหลังตามมาติดครับเสร็จแล้วเหมือนกันดังนั้นเสร็จแล้วเนาะโอเคนะใครยังไม่เสร็จก็ถือว่าเสร็จนะฮะไปฝึกทำมาก่อนนะครับโอเคนะ น้องคนไหนที่ยังไม่ได้ทำมาไปฝึกทำมาแล้วเดี๋ยวมาฟังเฉลยพร้อมกับครูณเด่นนะครับโอเคนะมาดูข้อที่6ครับแบ่งได้กี่กลุ่มพูดอย่างไวเลย5กลุ่มกลุ่มละ6ครับดังนั้นจะได้30ครับผม โอเคนะข้อ7ครับแบ่งได้กี่กลุ่มครับน้อง7กลุ่มครับดังนั้นกลุ่มละ8รวมกันได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ56นั่นเอง และก็ข้อ8ครับแบ่งได้กี่กลุ่ม9กลุ่มจ้ากลุ่มละ7นั่นเองครับโอเคนะดังนั้นมีอยู่9กลุ่มกลุ่มละ7ก็จับ7บวกกันทั้งหมด9ตัวครับจะได้เท่าไหร่ครับ63ครับผมเหลือ2ข้อสุดท้ายครับไหนใครยังไม่เสร็จด่วนจีเลยพี่จ๋ามาดูครับข้อที่9ครับผม0ครับอ้าวตรงนี้ครับอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้ฮะ หลายคนรู้จักเลข0นะแต่ไม่รู้ว่า0มันเป็นยังไงนะฮะมาดูตรงนี้ครูอธิบายเพิ่มเติมให้ ดังนั้น0คูณ4หมายความว่ามีอยู่กี่กลุ่ม0กลุ่มครับอ้าวบางคนยังงงอยู่ ไหนนักเรียนห้องนี้ครับครูยกตัวอย่างให้ดูนะนักเรียนห้องนี้ครับไหนจับกลุ่ม0กลุ่มครับ หมายความว่ามีสักกลุ่มไหมฮะไม่มี ไม่มีสักกลุ่มแสดงถ้าไม่มีสักกลุ่มหมายความว่าจะมีค่าไหมฮะไม่มีถูกไหมดังนั้น0คูณเลข4ก็ต้องได้อะไรครับได้0นั่นเองเพราะครูแบ่งกี่กลุ่ม0กลุ่มครับ ซึ่ง0กลุ่มก็ไม่มีเนาะถ้าแบ่ง1กลุ่มสมมติอันนี้1กลุ่ม ในนี้มีวงกลมอยู่4อันแบบนี้ยังได้อะไร4แต่0กลุ่มมีอันนี้ไหมไม่มีครับคือ0กลุ่มไม่มีสักกลุ่มโอเคนะนั้นจะได้เท่าไหร่ครับได้0นั่นเองทันไหมเอ่ยข้างหลังครับโอ้โหสุดยอดมากบอกว่าทันนะครับโอเคนะนั้น0คูณ4ก็คือได้0นั่นเองโอเคนะฮะมาดู ข้อสุดท้ายครับนักเรียนตอบครูให้ชื่นใจหน่อยครับ9คูณ9มีกี่กลุ่ม9กลุ่มครับและแต่ละกลุ่มเป็นเลข9ดังนั้นจับ9บวกกันทั้งหมด9ตัวครับจะได้81ออกมาแล้วปิ๊งปองปิ๊งปองเสร็จแล้วครับ10ข้อนี้ไหนนักเรียนคนไหนถูกหมดทุกข้อบ้างยกมือสูงๆโอ้โหข้างหลังครับไหนข้างหลังไม่ยกเลยนะ <laughs> โอเคนะแสดงว่าข้างหลังไม่ถูกดังนั้นคนไหนที่ยังไม่ถูกนะครับไปฝึกทำโจทย์เพิ่มเติมในหนังสือของใครนะครูถามอีกทีนึงของอักษรเจริญทัศน์ป.2 เล่มที่เท่าไหร่นะครับเล่มที่2นั่นเองครับผมโอเคนะส่วนคนไหนทำถูกแล้วฝึกทำเพิ่มเติมได้นะครับจะได้เก่งๆเนาะคนไหนยังไม่ได้ไม่ต้องท้อครับถ้าหนูขยันหนูจะเป็นคนที่เก่งขึ้นมาได้แน่นอนแล้วครั้งนี้ครูถามก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับใครมีคำถามจะถามครูไหมเอ่ยยกมือครับข้างหลังมีไหม ด้านซ้ายด้านขวาไม่มีนะฮะ ถ้าไม่มีคำถามงั้นคลิปนี้ครูขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education